มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มา สาว moon พามากินมาม่ารอบดึกเนาะจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาว moon พามากินมาม่าจ้า ถ้วยบักใหญ่เลยจ้า มาจ้า มากินกับสาว moon กินมาม่ารอบดึกกันเนาะจ้า สาว moon ก็หน้าสดๆแน่จ้า หน้าเพิ่งตื่นเนาะจ้า สาว moon ก็ตื่นมา ปากน่ะบ่ปานใดดอกจ้า แต่ท้องมันหิวเนาะจ้า สาว moon ก็เลยลุกขึ้นมากินเนาะจ้า ต้มมาม่ากินรอบดึก สามี
ประมาณสี่ห่อจ้ะ สี่ห่อกับผัก กับลูกชิ้นเนื้อจ้ะ มาจ้ะ ซดน้ำก่อนเนาะจ้ะ มันสิเย็นก่อน กินกับพริกโดดนะจ๊ะ ยังฮ้อนอยู่เนาะจ้ะ <coughs> ฮ้อน มาค่ะกิน แซลมอนก็บ่มีผักเนาะ แซ่บๆนำกันจ้ะ สาวมูนก็ขอบคุณพี่ๆที่ให้กำลังใจเด้อจ้า ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวมูน สาวมูนก็ขอบคุณหลายๆจ้า มันก็ท้ออยู่เนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ สาวมูนก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะจ้า ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆทุกคนเลยนะจ้า ยังฮ้อนอยู่นะจ้ะ ลูกชิ้นเนื้อ แซ่บๆจ้ะ มาม่าต้มยำรอบดึกจ้ะ ต้มยำน้ำข้นนะ แฟนบ่อยู่ก็กินง่ายๆเนาะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดกับข้าว สาน้ำจ้ะบัดนี้ สาวมูนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะ สาวมูนก็กินเหลือลูกชิ้นเนาะจ้ะ หม้อเต็มถ้วยเนาะจ้ะ มันก็เหลือแต่ลูกชิ้นกับน้ำจักหน่อย สาวมูนก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ สาวมูนก็ก่อนที่จะจบคลิป สาวมูนก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวมูนเนาะจ้ะ เข้ามาพูดคุยกับสาวมูน คอมเมนต์ให้สาวมูนเนาะจ้ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวมูน สาวมูนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวมูนไปยาวๆแหน่เด้อจ้า จั่งใดก็มื้อนี้สาวมูนก็พอส่ำนี้ล่ะจ้า ลุกขึ้นมากินมาม่าตอน 4 ทุ่ม สาวมูนก็นอนเล่นเนาะจ้า มันแฟนบ่อยู่ แฟนเขาไปเฮ็ดงาน สาวมูนก็นอนพลิกไปพลิกมาจักสิกินหยัง อยู่ผู้เดียวก็เลยต้มมาม่ากิน ก็ต้มไปสี่ห่อเนาะจ้า มันก็เหลือจั่งซี้ล่ะจ้า เหลือส่ำเห็นนี่ล่ะจ้า ต้มมาม่าใส่ไข่สามหน่วย แล้วก็ลูกชิ้นประมาณ 10 ลูกนี่ล่ะจ้า แล้วก็มาม่าสี่ห่อกับกะหล่ำขาว ผักกาดขาวหัวหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็ต้นหอมเนี่ยจ้า ก็ได้เต็มถ้วยพอดีนี่นะ ห้อยมันข้างบนข้างเทิงนี่ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวมูน ให้ได้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆเนาะจ้า จั่งใดก็ขอบพระคุณจ้า บ๊ายบายค่ะ